ก็สวัสดีครับสำหรับ เช้านี้ก็ เป็นเช้าวันที่ 12 ตุลาคมนะครับ ก็เป็นเช้าช่วงเวลา6 โมง 6 โมงครึ่งนะครับ6 โมงครึ่งก็ เช้านี้ก็เป็นบรรยากาศที่ อากาศเย็นนะครับเย็น อากาศเย็นนะครับเย็นสบายครับ นะครับก็เป็นเช้าที่สดชื่นนะครับ น่าจะเป็นช่วง ต้นหนาวนะครับต้นหนาวนะครับ ของหลังจากออกพรรษามานะครับ อากาศ 2-3 วันนี้ก็เริ่มเย็นนะครับเริ่มเย็น ตั้งแต่วัน3 วันที่แล้วนะครับอากาศเย็นนะครับหลังจาก ฝนหยุดตกนะครับฝนหยุดตกนะครับ ก็โอเคนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาตามปัญหานะครับตามปัญหาว่า เป็ดทำไม ไข่ลดแล้วก็ไข่ใบเล็กลงนะครับก็ ผมก็หาประสบการณ์เองแล้วก็หา ปัจจัยสาเหตุที่ทำให้ เป็ด ไข่ลดแล้วก็ ไข่ใบเล็กลงนะฟองเล็กลงนะครับ โอเคนะครับ ก็มาตามปัญหา หาสาเหตุว่าทำไม เป็ดทำไมถึงไข่ลดลงนะครับ ลดลงแล้วก็ไข่ฟองเล็กนะครับ ผมก็ตามปัญหา อยู่นะครับ ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับก็ ทำให้ ไข่ก็ไม่ลดนะครับแต่ก็ เมื่อวานนี้ไข่ลดนะครับ จำนวนเกือบ10 ฟองนะครับ ก็ แล้วก็3 วันก็ ไข่ก็ฟองเล็กลงนะครับก็ผมหาปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ก็ดูว่าการให้อาหารก็ผมก็ให้ตามปกตินะครับ ก็อาหารเขาก็กินอิ่มทุกวันกินอิ่มทุกมื้อแล้วก็ มีเหลือด้วยนะครับ เหลือด้วยนะครับ กินอิ่มแล้วก็มีเหลือนะครับ ก็เหลือนะครับ อันนี้ก็ปัญหาเรื่องการ ให้อาหารที่ไม่เพียงพออันนี้ก็ตัดปัญหาไปหนึ่งข้อนะครับ มันก็ ให้อาหารเพียงพอทุกวันครับ นะครับ แล้วก็ หลังจาก3 วันที่ผ่านมาผมไม่ได้ปล่อยให้เป็ดไปเล่นน้ำนะครับ ผมไม่ได้ปล่อยให้เป็ดไปเล่นน้ำนะครับ ผมก็เอาขังเขาไว้อยู่ใน เล้านะครับ ในเล้า3 วันตลอด3 วัน นะครับ ก็ อันนี้ก็ปัญหาข้อนี้ก็ยังคาใจอยู่นะครับว่า สาเหตุที่อาจจะทำให้เป็ดเครียดไม่ได้เล่นน้ำนะครับ ไม่ได้เล่นน้ำหรือ อากาศร้อนนะครับ อาจจะทำให้เขา ไข่หดหรือว่าไข่ลดลงนะครับ ก็นี่สาเหตุนี้ก็ผมก็จะติดตามไปอีกครับ นะครับ ก็ อีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ที่ผมยังคาใจนะครับ เป็ดไม่ได้เล่นน้ำอาจจะทำให้เขาเครียดนะครับ ทำให้ไข่ หดลงเล็กลงใบฟองเล็กลงนะครับก็ปัญหา นะครับ ก็ มาดูว่าวันนี้เขา จะออกไข่ ออกผลผลิตได้กี่ฟองนะครับ ก็แล้วก็ จะออกผลผลิตมาได้ ไข่ฟองใหญ่ขึ้นไหมนะครับหลังจาก เมื่อวานนี้ผมก็ปล่อยให้เขาไปเล่นน้ำประมาณ2 ชั่วโมงครับ ประมาณ2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงครับ ให้เขาไปเล่นน้ำประมาณ3 ชั่วโมงครับ ปล่อยให้เขาไปเล่น น้ำในสระนะครับ ก็ เมื่อวานนี้เก็บไข่ไว้ได้ที่110 ฟองครับ110 ฟอง อัปเดตนะครับ หลังจากช่วงเย็นนะครับ110 ฟองนะครับ ก็ลดมา ในจำนวนที่ ปกติเก็บไว้ที่115 118สูงสุดนะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็เก็บได้110 ฟองอัปเดตนะครับ มาดูวันนี้ว่าจะเก็บไข่ได้กี่ฟองนะครับ จะเก็บไข่ได้กี่ฟองแล้วก็ ไข่เขาจะฟองใหญ่ไหมครับ ก็ลองติดตามดูนะครับ ก็มีสังเกต นะครับ สังเกตมี2 วันนี้นะครับ2 วันนี้ เป็ดเขาจะไข่ช้านะครับ ไข่ช้า มันจะเป็นเพราะว่าอากาศเริ่มเย็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับนี่ครับ เขาก็ไม่ยอมออกจาก รังไข่เขานะครับ ไม่ยอมออกที่รังไข่หรือว่าไม่ยอมออกจากไข่เขานะครับที่กกไข่อาจจะเป็น อากาศเย็นอุ่นนะครับทำให้เขา ก็ ยังไม่ออกจาก ที่ไข่เขานะครับ อันนี้ก็ เริ่มจะมีข้อสงสัยนะครับว่า เป็ดเริ่ม จะไข่ช้าหรือว่า อาจจะไข่สายนะครับอาจจะไข่สาย ปกติตีสี่ ตีสี่ตีห้า ตีสามตีสี่ตีห้านี่ไข่จะเต็มนะครับ ไข่จะเต็มแล้วนะครับ ไข่จะเต็มเรียบร้อยนะครับ แต่วันนี้ก็เป็น วันแรกนะครับ ที่เขายังไม่ลุก ออกจากไข่เขานะครับ อาจจะเป็นอากาศเย็นนะครับ นะครับเขาก็เริ่มทยอยออกไปแล้วครับ นะครับก็สังเกต ได้เลยนะครับว่า นะครับ ก็วันนี้ก็มี ไข่ เปลือกสีดำนะครับ ก็เปลือกสีดำนะครับ ก็เกือบก็มีทุกวันนะครับไข่ เปลือกสีดำนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็เปลือกสีเขียวนะครับ ก็เปลือกสีเขียวก็มีจำนวนมากก็มีจำนวนไม่ถึง10 ฟองนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ ดูลักษณะแล้วไข่ก็ยัง ฟองเล็กอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมี นะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวสัก เราจะมาอัปเดตว่าไข่ เขาจะไข่ได้เพิ่มไหมครับวันนี้หลังจากที่ผม ปล่อยให้เขาไปเล่นน้ำนะครับเล่นน้ำเมื่อวาน นะครับ ไปให้เขาเล่นน้ำเมื่อวานนะครับ นะครับก็ กองนี้ก็ ไข่เปลือกสีเขียวก็เยอะอยู่ครับก็ประมาณ น่าจะประมาณ10 กว่านะ10 กว่าฟองนะครับ นี่ก็ไข่นี่ก็ใสสะอาดดีนะครับสะอาดดีไม่ต้องเช็ดไม่ต้องทำอะไรนะครับ แล้วก็ไข่ก็ ยังฟองเล็กอยู่นะครับยังฟองเล็กอยู่นะครับก็ยังตามหาปัจจัยหาสาเหตุอยู่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาจะ เก็บไข่กันนะครับมาเก็บไข่กันนะ วันนี้จะเก็บไข่ได้กี่ฟองนะครับเขาจะไข่เพิ่มไหมนะครับ ก็โอเคนะครับก็เราก็มาเก็บไข่กันนะครับ วันนี้ได้กี่ฟองอ๋อวันนี้เนาะนะครับ พูดถึงว่าไข่เป็ดนี่ก็ ช่วงนี้ โซนแถบโซนผมนะครับ หนองคายนะครับ เขาเริ่มนิยม กินไข่ไข่เป็ดนะครับ บางคนบอกว่าไข่เป็ด คาวนะครับคาว แต่ ทีนี้ก็พอเขาเห็น คนอื่นกินนะครับทีนี้ไข่เขา ทำออกมาเขาบอกว่า ไข่แดง ใหญ่ดีนะครับแล้วก็อร่อยเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับทีนี้เขาก็บอกต่อๆกันไปนะครับ บางคนเขาก็ลองมาซื้อไปกิน 3-4 ฟอง 5 ฟองนะครับ ตามจริงผมก็ขาย5 ฟอง 5 ฟอง 20 บาทนะครับ ผมขายไซส์เล็กนะครับ ไซส์เล็กนะครับ 5 ฟอง 20 บาทนะครับ แต่ถ้าไซส์ใหญ่ก็ ตามไซส์นะครับ ผมจะขายนะครับ ขายย่อยนะครับ พูดถึงนะครับ แต่ทีนี้เขาก็ซื้อไปกินนะครับ ทีนี้ เขาซื้อไปกินแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเขากลับมาบอกว่า ไข่ ชอบเขาบอกไข่เป็นไข่ที่ ไข่แดง ใหญ่ดีนะครับ ข้างในมัน แล้วก็อร่อยไม่เหม็นไม่คาวด้วยเขาบอกว่า เขาก็ทีนี้จากที่เขาสั่งซื้อ 4-5 ฟองนะครับ ทีนี้เขาก็มาซื้อ เป็นแผงนะครับ แผงเอาไปมาก็ ซื้อกิน ทุกครั้งนะครับ หมดแผงหนึ่งแล้วเขาก็มาซื้อกินอีกนะครับ ผมก็ขายให้เขาในราคาแผงละ120 บาทนะครับ แผงละ120 บาทนะครับ แต่ทีนี้เขาก็ มีการบอกต่อกันไปทีนี้ก็ หลายเจ้านะครับ หลายคน ก็มาซื้อไปกินนะครับ หลายเจ้าหลายคนนะครับ ก็มาซื้อไปกิน นะครับเอาไปมา เขารู้ว่าผมเลี้ยงเป็ดนะครับ ทีนี้เอาไปผมก็เลย ไม่มีไข่ที่จะ ขายให้เขานะครับ แม่ค้าที่มารับไปขายนะครับ มาซื้อราคาส่งนะผมไม่ขายแล้วนะครับ ผมบอกว่าผม มีไข่ไม่พอนะครับ ทุกวันนี้นะ อย่างเช้านี้ผมจะเก็บไปนี่ มันก็ไม่มีค้างสต็อกสักวันนะครับ3 แผงกว่า4 แผงนะครับ แต่ละวันไม่มีค้างสต็อกนะครับ แล้วก็มีการสั่งจองไว้ล่วงหน้านะครับ3 แผงนะครับ3 แผงแล้วก็ เขาบอกว่าคัดไซส์ใหญ่ๆนะครับ แบบแผงละ130 บาทนะครับ แผงละ130 บาทนะเขาบอกนะครับ ผมก็ ต้องคัดไว้ให้เขานะครับ ทีนี้ก็เอาไปมาไข่ก็ไม่พอขายนะครับ ไม่พอนะครับ ทีนี้ ผมก็เจอปัญหามา2 วัน 3 วันนะไข่มันลดนะครับ แล้วก็ ฟองเล็กนะครับ ไข่ฟองเล็กกว่าเดิมนะครับ ทำให้ผมก็เลยขายไปที่110 บาทนะครับ110 บาทต่อแผงนะครับ เขาก็คัดไซส์ส่วนมากจะมีแต่ไซส์เล็กๆนะครับ เท่า ไข่เบอร์ บางฟองก็ไข่เท่ากับเบอร์ 3เบอร์ 4ของไก่ไข่ไก่นะครับ เกือบเท่าๆกันนะครับ สรุปก็คือไม่พอขายนะครับไข่ ถึงจะแผงละ140ก็ไม่พอขายนะครับ ลูกค้า มากินมาซื้อไปกินประจำเขาก็มาซื้อตลอดนะครับ ผมก็ต้อง เอาไว้ให้เขานะครับเก็บไว้ให้เขานะครับ บางคนที่มาสั่งใหม่นะครับ มาบอกเก็บไว้ให้หน่อยนะครับผมก็ไม่ได้เก็บไว้นะครับเพราะว่า ผมมีลูกค้าประจำอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ให้เขานะครับผมก็เลย ก็จะเคืองกันนิดหน่อยนะครับ ในเรื่องเขาไม่ได้ไข่นะครับ เขามาส่องเขามาบอก2 วัน 3 วันแล้วผมก็ไม่มีไข่ให้เขานะครับ ผมก็เลยให้เขา ซื้อไปกินสัก 4-5 ฟองไว้กินก่อนนะครับแต่ให้เป็นแผงผมไม่มีให้นะครับ ให้เป็นแผงผมไม่มีนะครับ พูดจริงถ้าเราขายในราคา100หรือว่า110 บาทนี่ เราจะไม่คุ้มทุนเลยนะครับถ้าพูดถึงถ้าเราขายนะครับแต่ถ้าเราขายในราคาที่120 บาท ถึง140 บาทนี้ก็คือ เราจะได้กำไรนะครับเราจะได้กำไรนะครับแต่ถ้าเราขายในราคาที่100 110 บาทอย่างเงี้ย เราก็ไม่คุ้มทุนนะ ก็พออยู่ได้นะครับแต่เราไม่มีกำไรมากนะครับถ้าเราขายในราคานี้ครับ แต่ถ้าเราขายในราคา130 บาท120 บาท ถึง140 บาทนี้ก็คือเป็นกำไรของเรา เป็นกำไรเยอะนะครับ แล้วก็เราก็เป็นผู้ที่เลี้ยงเป็ดเราก็ต้องอยู่รอดนะครับเพราะว่า เราเลี้ยงในจำนวนที่ กึ่งกินแล้วก็กึ่งขายนะครับก็ เราก็ต้องคำนวณต้นทุนด้วยนะครับหัวอาหารแต่ละวันแต่ละ อาทิตย์ แต่ละเดือนนะครับ เราขายในราคานี้มันคุ้มไหมนะครับเราก็ต้องดูด้วยนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงในจำนวนที่ จำกัดนะครับ เลี้ยงในจำนวนที่จำกัดนะครับ ไม่ยอมบอกครับ ตื่นสายนะครับตื่นตื่นตื่นหนูเอ้ย สาวๆตื่นได้แล้วเก็บไข่หน่อย ตื่นเก็บไข่หน่อยค่ะ ไข่หน่อยค่ะ ไม่ยอมนะครับไม่ยอมลุกนะครับสงสัยต้องอุ้มออกไปแล้ว ตกใจ มันแหบมือนะครับสงสัยต้องมีการ กระตุ้นแล้วครับกระตุ้นแล้วครับ กระตุ้นแล้วครับสงสัยต้องไล่แล้วครับไล่เจ้าที่เลยครับ ไล่เจ้าที่เลยครับ ไม่ยอมครับ ไม่ยอมไม่ยอมครับ ไม่ยอมครับ เขาไม่ยอมนะครับเขาไม่ยอมลุกเอานะครับ ถ้าผมไปจับเขาจะแหบมือนะครับ นะครับเขาไม่ยอมครับไม่ยอม มีการต่อสู้กันนะครับ มีการต่อสู้กันครับนะครับ เขาไม่ยอมหนีครับเขาไม่ยอมหนีเขาจะกกไข่เขาครับ โอเคหนีนะครับหนีแล้ว โอ้โห มีการแย่งไข่กันนะครับทีนี้โอ้ยโอ้ โหกองนี้ ใบเล็กล้วนๆนะครับกองนี้โอ้ กองนี้ฟองเล็กล้วนๆนะครับโอ้ยสุดยอดแล้ว นะครับ ขโมยไข่เป็ดนะผมขโมยไข่เป็ด เจ้าของเขาไม่ยอม บอกจากนะไม่ยอมบอก เขาไม่ยอมบอกนะครับไม่ยอมบอก เราก็ต้องไล่เขานะครับ <laughs> ต้องใช้ความรุนแรงนะครับ แปลกนะครับวันนี้ เขาจะตื่นสายนะครับน่าจะเป็นเพราะอากาศเย็นนะครับอากาศเย็น เขาก็เลยไม่ยอมจะลุกออกจาก ไข่ของเขานะครับเขากกไข่ครับไข่อุ่นทุกฟองเลยครับเนี่ย อุ่นทุกฟองเลยนะครับอุ่นทุกฟองนะครับก็คือเขากกไข่ไว้นะครับ นะครับ โอ้ย เรียบร้อยเป็นเรื่องนะครับเมื่อกี้มีการต่อสู้กันนะครับไข่แตกไปฟองหนึ่งนะครับ แตกไปฟองหนึ่งครับเดี๋ยวแยกออกก่อนนะครับ ไข่แตกไปฟองหนึ่งนะครับ ไข่แตกไปฟองหนึ่ง โอเคครับทีนี้ก็เก็บโซนนี้เรียบร้อยนะครับก็ให้ปล่อยให้เขาเข้าไปนะครับทีนี้เราก็มาไล่เก็บ ฟองที่มันเกลื่อนอยู่ตกเกลื่อนอยู่นะครับ โอ้แตกอีกแล้วครับแตกไปอีกแล้ว แตกไปอีกแล้วฟองหนึ่งครับ ฟองนี้ก็แตกไปแล้ว เราขึ้นมาเหยียบไข่นะครับ เราต้องคัดไว้นะครับคัดไว้ก่อน โอเคนะครับก็สรุปแล้วครับวันนี้เก็บไข่ได้ที่115 117 ฟองนะครับ117 ฟอง 117 ฟองครับเมื่อวานนี้110 ฟองนะครับเมื่อวาน110 ฟอง วันนี้ได้117 ฟองนะครับก็ถือว่าวันนี้ไข่เพิ่มนะครับไข่เพิ่มนะครับเมื่อวานนี้ไข่ลดนะครับแต่วันนี้ไข่เพิ่มนะครับ ไข่เพิ่มนะครับก็น่าจะเป็นเพราะว่า อากาศเย็นนะครับ เป็ดน่าจะไข่เพิ่มเพราะว่าอากาศเย็นนะครับ แล้วเขาก็ได้เล่นน้ำแล้วเขาก็ กินอาหารเต็มที่นะครับก็น่าจะมีผลนะครับ ผลต่อหลายๆอย่างนะครับ ปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้ไข่ลดไข่เพิ่ม หรือว่าอาจจะเป็นช่วงวันที่เขา ตกใจอาจจะมีการตกใจบางอย่างนะครับ เขาก็ทำให้ไข่เขาลดหรือว่าไข่หดไข่ใบเล็กฟองเล็กกว่าเดิมนะครับน่าจะเป็นสาเหตุนะครับ แต่เพราะว่าวันนี้ก็ ไข่เพิ่มนะครับไข่เพิ่ม จำนวนนะครับ จากปกติเก็บได้ที่วันละ115 14 115 ฟองนะครับต่อวันนะครับ แต่วันนี้ก็เก็บได้ที่ 117 ฟองนะครับ จากเป็ด150 ตัวนะครับ150 ตัวนะครับ ก็ น่าจะ ผมดูสถานการณ์แล้วครับ อากาศเย็น เมื่อวานนี้กับวันนี้อากาศเย็นน่าจะมีการไข่เพิ่มนะครับ ผมก็ดูสภาพนะครับ ก็ต้องรอดูอัปเดตตอนเย็นนะครับ ว่า มีตัวไหนที่เขาจะยังไม่ไข่นะครับ เขาจะไข่มาเพิ่มนะครับ ก็ต้องรอดูตอนเย็นอัปเดตตอนเย็นนะครับ แต่ปัญหาผมก็ยังดูยัง ก็ต้อง สังเกตอยู่นะครับ ว่าทำไมไข่ถึง ฟองเล็กกว่าเดิมนะครับ ผมก็ตัดปัญหาไปแล้วนะครับ ก็ว่า1ให้อาหารที่ไม่เพียงพอ แต่ก็ตัดปัญหาข้อนี้ไปเลยนะครับ ก็ อาหารเขากินอิ่มทุกตัวนะครับ อาหารก็เหลือทุกมื้อนะครับ เหลือทุกมื้อ นะครับ ก็ปัญหานี้ก็ตัดไปนะครับ แล้วปัญหาที่2ก็คือ เขาไม่ได้เล่นน้ำนะครับ ก็ยังติดตามอยู่นะครับ ยังติดตามอยู่นะครับว่า เขาไม่ไข่เพราะอะไรนะครับ ผมก็จะติดตามอยู่นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ อยากจะขอคำปรึกษา คนที่ดูอยู่นะครับ ว่า น่าจะมีนะครับ น่าจะมีคนที่เคยเลี้ยงเป็ดนะครับ ว่า ปัญหาอะไรที่ทำให้เป็ด ไข่หดไข่ลดลงไข่ฟองเล็กกว่าเดิมนะครับ ก็อยากจะขอคำปรึกษานะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับคนที่เคยเลี้ยงมาก่อนนะครับ อาจจะเป็นรุ่นพี่ หรือว่า คุณปู่คุณย่าพ่อแม่ที่ไหนที่ เขาเคยเลี้ยงมาก่อนนะครับ เขามีปัญหาในเรื่องไข่ลดจำนวนแล้วก็ฟองเล็กนะครับ ก็อยากจะขอคำปรึกษานะครับ ถ้าได้ดูคลิปนี้นะครับ ผมว่าน่าจะมีหลายคนครับที่ เคยประสบปัญหาแล้วก็เคยเลี้ยงเป็ดไข่เคยเลี้ยงไก่มา น่าจะมีนะครับ น่าจะมีพอมีประสบการณ์นะครับ ก็ขอคำแนะนำนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอคำแนะนำนะครับ หรือว่าท่านใด อยากปรึกษา อยากสอบถามก็สามารถคอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์มาหาผมได้นะครับ ผมก็จะไปตอบคอมเมนต์ให้ทุกๆคนนะครับ หรือว่าใครมีคำแนะนำก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมก็จะเอาคอมเมนต์นั้นก็ไป พิจารณาแล้วก็ไปปรับปรุงแล้วก็เอาไปทำดูนะครับ โอเคนะครับ ก็ ปัจจัยที่ทำให้ไข่ลดก็ยังตามอยู่นะครับ ไข่หดไข่ฟองเล็กนะครับ ก็ยังตามอยู่นะครับ ก็ ยังหาไม่เจออยู่นะครับ อาจจะเป็นเพราะสภาพอากาศหรือว่า เป็ดเครียดหรือว่าเป็ด ตกใจนะครับ ก็ยังตามปัญหาอยู่ครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ สรุปวันนี้ก็เป็ดไข่เพิ่มนะครับ ไข่เพิ่ม เป็ดไข่เพิ่มแต่ เขาลดขนาดลงนะครับ ไข่น้อยลงแต่ ไข่เพิ่มแต่ ขนาดฟองเล็กลงอยู่นะครับ เล็กลงอยู่ เล็กลงมา3วันแล้วนะครับ3วัน วันนี้ก็เป็นวันที่4นะครับ ก็ต้องตามปัญหานะครับ โอเคนะครับ ก็ เราขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อให้ผมมีกำลังใจที่จะทำ คลิปวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็ แบ่งปัน ประสบการณ์จริงๆ ในการเลี้ยงเป็ดพันไข่นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ